ครับทุกคนผมเปโกะจังเองนะครับจำผมได้ไหมเอ่ยตอนนี้ผมโตขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ผมเป็นพ่อหนูแล้วมีลูกหนู2 ตัว ผมได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วครับ ได้ความหล่อความสวยมาจากผมเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ แบบ ยังไงอ่ะเอ้ย ไม่ได้อวยตัวเองนะครับ แต่ว่า ลูกๆเนี่ยหน้าตาเหมือนผมแล้วก็ ความสวยงามของลวดลายสีเนี่ยเป็นศิลปะเลยล่ะครับ ผลงานนะคะผลงานฝีมือครับ ลูกๆผมจะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวไป ดูกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอคุยกับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับและอย่าลืมติดตามครอบครัวของผมด้วยนะครับหนูแกสบี้ หวานชื่นนะครับครอบครัวหนูแกสบี้หวานชื่นทางช่องพาเที่ยวหรรษา ไปกันนะครับบ๊ายบาย ส่งจุ๊บกันจุ๊บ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 อันนี้ก็คือคุณแม่ ของน้องหนูน้อยที่เกิดมานะคะเกิดมาทั้งหมด2 ตัวนะคะ นี่อันนี้คุณแม่นะคะเมื่อกี้คุณพ่อ สวัสดีหน่อยเร็วชิซุกะจัง นี่คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้ว น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ เดี๋ยวทีนี้ลองไปดูสีของน้องๆกันนะคะ ตัวเล็กๆเพิ่งเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะเกิดเมื่อวันจันทร์ที่4 เมษายน ตอนประมาณ 2 ทุ่มนะคะ คุณแม่ทำความสะอาดให้ลูกๆอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ลูกๆหนูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาคุณแม่เนี่ยไปเก็บก่อนนะคะ ยำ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 เห็นความสวยหนูไหมคะ นี่มาโอ้ นี่
แรกนะคะน้องชื่อเทมปุระค่ะนี่ถอดแบบคุณพ่อมาเลย ก็คือเหมือนทั้งคุณพ่อแล้วก็เหมือนทั้งคุณแม่นะคะ นี่ ด้านหลัง มี2 ตัวนะคะอันนี้น้องเทมปุระ นี่น่ารักเลยผลงานของพ่อเปโกะจังและแม่ชิซุกะจังค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูน่ารักน่าอุ้มขนนิ่มมากเลย เกิดมาได้5 วันแล้วนะคะ นี่ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ขนเงาสวย น้องไม่กลัวกล้องเลย น่ารักด้วย อ่ะ แล้วตัวต่อไป ที่จะให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ซึ่งนั่นก็คือน้องซากุระค่ะ น้องซากุระเนี่ยจะออกไปทางคุณแม่นะคะ นี่ นี่ มีการหมุนตัวด้วย เห็นลายชัดเจนนะคะ คุณแม่ข้างหลังก็ลายอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ลายของน้อง ผลงานชิ้นโบแดงของเปโกะจังและชิซุกะจังนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ คุณแม่แอดมินนะคะ ตอนนี้ได้เป็นคุณย่าของน้องหนูแกสบี้สมใจอยากแล้วนะคะ คุณแม่ของแอดมินนะคะ โอ้ยคุณย่าถูกบอกว่าคุณย่าถูกใจ ได้หลานออกมาน่ารักทั้งคู่นะคะ นี่นะคะ น้องๆทั้งสอง อยู่ในกระมังสีแดง สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู จมูกชมพูปิ้งเลย ตัวหนึ่งได้ตาเหมือนแม่ อีกตัวหนึ่งได้ตาเหมือนพ่อนะคะ เนี่ยความน่ารักของน้องเขานะคะ อันนี้คือเพิ่งเกิดมาได้แค่ 5 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปทำความรู้จักกับลูกหนูแกสบี้ให้มากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวนำลูกหนูแกสบี้ตัวน้อยทั้งสองตัวนี้นะคะ ไปคืนคุณแม่ชิซุกะจังก่อนนะคะ เทมปุระไม่เอาไม่กระโดด ไม่กระโดดอย่างนั้น ไม่กระโดดข้ามหลังน้อง เทมปุระนี่จะเป็นพี่นะคะ ถ้าสังเกตเทมปุระตัวเขาจะใหญ่กว่านะคะ
และทีนี้นะคะเราก็จะไปต่อกันใน EP 2 กันเลยนะคะ ติดตามเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ